ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเขียนให้เป็นบทนะครับ รายการที่ทำให้ชีวิตการเขียนบทของคุณเป็นเรื่องสนุกนะฮะ วันนี้เนี่ยปุ๋ยก็จะมาพร้อมกับเทคนิคการเขียนบทดีๆนะครับ ที่ปุ๋ยได้รับมาจากคุณครูนะครับแล้วก็คิดว่าสิ่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเขียนบทหรือไม่ได้เป็นก็ตามนะฮะ ทุกคนสามารถใช้สิ่งนี้เนี่ย ได้ในทุกวันนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเชื่อว่าถ้าเราใช้อย่างถูกวิธี มันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะครับ ครับ ก่อนอื่นปุ๋ยต้องขอเท้าความถึงที่มาที่ไปก่อนนะฮะ สิ่งที่ทำให้ปุ๋ยได้รับสิ่งนี้มานะครับ ได้รับการถ่ายทอดสิ่งนี้มานะฮะ คุณครูที่ปุ๋ยพูดถึงเนี่ยฮะ ก็คือคุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์นะครับ หรือคุณยายทมยันตีนะครับ นักเขียนนิยายที่เรารู้จักกันนะฮะ ผลงานท่านหลายร้อยเล่มนะครับ แล้วก็หลายนามปากกานะครับ ก็ที่มาเนี่ยก็คือปุ๋ยได้มีโอกาสเข้าไปพัฒนาโปรเจกต์ซีรีส์หรือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือโปรเจกต์ที่ชื่อว่านาคพัฒน์นะครับ เป็นนวนิยายเล่มสุดท้ายนะครับ ที่ เขียนในนามปากกาทมยันตีนะครับ เป็นเรื่องราวของแม่นาคนะครับ ในมุมมองของคุณหญิงวิมลนะฮะ ที่มีการเล่าเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ ปุ๋ยอ่านตัวนิยายแล้วสนุกมาก แล้วก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็แนวความคิดหลายอย่าง ทั้งในแง่ของในเชิงธรรมะ แล้วก็ในแง่ของสังคมวัฒนธรรมเนี่ย สอดแทรกเอาไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งในการรีเสิร์ชหาข้อมูลมาทำตัวนิยายเรื่องนี้ให้เป็นซีรีส์เนี่ย ทำให้ปุ๋ยได้เดินทางไปหลายที่มากๆ แล้วก็ได้เข้าไปคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องหลายคนนะครับ ที่หนึ่งที่ปุ๋ยไปเนี่ยฮะ ก็คือสถานที่ที่เป็นที่พำนักสุดท้ายของคุณหญิงวิมลนะครับ และเป็นสถานที่ที่คุณหญิงเนี่ยใช้ในการเขียนนวนิยายเรื่องนี้นะครับ ก็คือที่ล้านนาเทวาลัยนะฮะ ปุ๋ยได้ไปดูสถานที่แล้วก็ได้ไปคุยกับคนสำคัญคนหนึ่งนะครับ บุคคลสำคัญท่านหนึ่งก็คือพี่ยอดนะครับ ลูกชายของคุณหญิงวิมลนะฮะ ทีนี้เนี่ยในการพูดคุยกันนะครับ พี่ยอดก็พาปุ๋ยไปดูยังห้องทำงานของคุณหญิงวิมลนะฮะ เราก็ได้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาคำถามหนึ่ง พี่ยอดถามว่าปุ๋ยรู้ไหมว่าในห้องทำงานเนี้ย ไม่มีอะไรที่ นักเขียนหลายคนส่วนมากจะมี นะครับ ปุ๋ยก็นั่งดูไปนะฮะโหหนังสือเยอะมากนะครับมีโต๊ะทำงานใหญ่สวยงามเดี๋ยวปุ๋ยจะหารูปมาลงให้นะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งพี่ยอดก็คงจะเบื่อปุ๋ยแล้ว <laughs> นะฮะว่าปุ๋ยตอบไม่ได้สักทีปุ๋ยก็เป็นนั่งดูอยู่น้องซาบซึ้งอยู่นะฮะ พี่ยอดก็บอกว่า ในห้องทำงานของคุณแม่เนี่ยไม่มีถังขยะนะครับไม่มีปากกาเอ้ยไม่มี <laughs> ลิควิดนะครับไม่มียางลบนะฮะ มันก็อ่ะ ไม่มีลิควิดไม่มียางลบไม่มีถังขยะคืออะไรเหรอพี่ยอด พี่ยอดก็บอกว่า คุณแม่เขียนงานมาตลอดชีวิตเนี่ยเขาไม่เคยลบเลยนะฮะโอ้ยผมบอกโอ้ย ไม่เคยลบเลยเหรอไม่เคยเขียนผิดเลยนะฮะ ตลอดหลายสิบปีที่เขียนหนังสือนะครับบอกโหพี่ยอดจริงเปล่าทำได้ไงอ่ะ ทำไมถึง แค่เขียนคำว่าอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยบางคนยังเขียนผิดเลยนะฮะ แล้วก็ในการเขียนผิดเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ ที่นักเขียนทุกคนต้องเจอนะฮะแต่ว่า เฮ้ย อะไรที่ทำให้ ท่านไม่เขียนผิดเลยนะครับก็สนใจพี่ยอดก็เลยเล่าต่อนะฮะ บอกว่าเวลาที่คุณแม่เขียนงานเนี่ยคุณแม่จะมี3สิ่งนี้อยู่เสมอนะครับแล้วก็คิดว่าวันนี้ปุ๋ยมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านนะฮะ พี่ยอดก็คิดว่าปุ๋ยก็ควรจะมี3สิ่งนี้ในการเขียนหนังสือนะครับก็เป็นสิ่งที่ปุ๋ยสามารถฝึกฝนตัวเองได้นะครับแล้วก็ ควรจะมีนะครับในทุกครั้งที่เราเขียนงานนะฮะ ปุ๋ยก็บอกว่า3สิ่งนั้นคืออะไรพี่ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยฮะแล้วก็เราสามารถมีได้นะครับ นั่นก็คือสมาธิสติและปัญญานะครับ บอก ไอ้ฟังพอฟังดูมันก็ดูเหมือนว่าอ๋อสมาธิสติปัญญานะฮะ ก็ต้องมีเนาะตอนเขียนหนังสือต้องมีสมาธิแต่ว่าจริงๆแล้วมันลึกซึ้งกว่านั้นนะครับพี่ยอดก็อธิบายต่อบอกว่าปุ๋ยจริงๆแล้วสมาธิอ่ะมันคือความไม่ฟุ้งซ่านนะครับ เวลาเขียนหนังสือเนี่ยต้องตั้งต้นจากความไม่ฟุ้งซ่านไม่ฟุ้งซ่านคืออะไรประเด็นคืออย่างนี้ฮะประเด็นก็คือจิตเราอ่ะมันไวมากนะครับพอมันไวมากปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราคิดอะไรสักอย่างนึงอยู่เนี่ยมันมักจะ หนีไปที่อื่นมันคิดไปถึงสิ่งอื่นมันจินตนาการไปถึงสิ่งอื่น มันฟุ้งซ่านไปยังถึงว่าเฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้จะกินอะไรดี เดี๋ยวคนนี้เขาจะโกรธแล้วหรือเปล่าเดี๋ยว เราจะซื้ออะไร ดีนะตอนกลางคืนนี้เราจะดู Netflix เรื่องอะไรดี สิ่งเหล่านี้คือความฟุ้งซ่านนะฮะ พอฟุ้งซ่านปุ๊บเนี่ยฮะ มันทำให้เราไม่สามารถที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ แล้วมันก็ส่งผลฮะให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้ประสิทธิภาพหรอกฮะเพราะเรามัวแต่ไปฟุ้งซ่านไปสนใจสิ่งอื่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไม่มีสมาธิเมื่อฟุ้งซ่าน จึง นำไปสู่การที่เราเขียนผิดนะครับถ้าหากมีสมาธิจริง จะไม่เขียนผิดเพราะเมื่อเรามีสมาธิแล้วมันจะนำไปสู่การมีสตินะครับการมีสติคืออะไรการมีสติคือไม่เมาหรอไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั่งอยู่เฉยๆเราก็ไม่มีสติได้ด้วยซ้ำนะครับการมีสติคืออะไรการมีสติคือการกำหนดรู้นะครับรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าเรากำลังทำเพื่ออะไรอยู่ รู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันมีอะไรที่มาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ เมื่อเรามีสมาธิที่ไม่ฟุ้งซ่านแล้วเราจึงมีสติในการกำหนดรู้ว่าเรากำลังเขียนอะไรเพื่ออะไรเราเขียนชีวิตของใครอยู่นะครับ เมื่อมีสมาธิมีสติแล้วจึงเกิดปัญญานะครับปัญญาคือความรู้แจ้งนะฮะรู้แจ้งในสิ่งที่เราจะเขียน รู้แจ้งว่าเราต้องหาข้อมูลอะไรบ้าง รู้แจ้งและไม่ฟุ้งซ่าน ไปสู่สิ่งอื่นที่มันไม่เกี่ยวข้องนะครับลองจินตนาการดูนะฮะถ้าสมมติว่าเราเป็นคนฟุ้งซ่านเราเพิ่งเลิกกับแฟนมาสมมติเราเขียนนิยายตลกอยู่นะฮะ มันเขียนยังไงก็ไม่ตลกหรอกเพราะเราเศร้าเพราะเราฟุ้งซ่านไปยังสิ่งที่เราเสียใจอยู่เพราะเราฟุ้งซ่านว่าเราจะกินอะไรอยู่สมมติเราเขียนฉากฆาตกรรมอยู่เราฟุ้งซ่านว่าเราหิวข้าวจังอยากกินหมูกรอบ มันก็ไม่สามารถนำไปสู่ result ที่มันดีได้นะฮะเพราะจิตใจเรามัวไปพะวักพะวงกับเรื่องอื่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ยอดก็เลยให้อาวุธมา3สิ่งนี้นะครับซึ่งเป็นการถ่ายทอดจากสิ่งที่คุณยายท่านทิ้งเอาไว้นะครับว่าปุ๋ยจะต้องมี3สิ่งนี้นะครับเวลาที่ปุ๋ยเขียนหนังสือนั่นก็คือสมาธิคือความไม่ฟุ้งซ่าน อยู่กับสิ่งที่ทำอยู่กับปัจจุบันขณะนะครับเมื่ออยู่กับสิ่งที่ทำอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วปุ๋ยจะมีสติ นะครับสติในการกำหนดว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตัวหนังสือต่อไปปุ๋ยจะพิมพ์ตัวอักษรอะไร พิมพ์เรื่องราวของใครเรื่องราวนี้มันจะนำไปสู่อะไรปุ๋ยจะกำหนดได้โดยไม่ผิดพลาดนะครับเมื่อปุ๋ยมีสมาธิมีสติแล้วจะนำไปสู่ปัญญาซึ่งเป็นความรู้แจ้งว่าปุ๋ยต้องการที่จะเล่าเรื่องอะไรเล่าให้ใครฟังและเล่าอย่างไร จึงจะทำให้ผู้ฟังผู้ชมสนใจติดตามและเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ยอดก็ให้เครื่องมือมา3อย่าง ที่ดู simple มากๆแต่ว่าสำหรับปุ๋ยมันลึกซึ้งแล้วมันเปลี่ยนแปลงวิถีในการเขียนของปุ๋ยมากๆนะครับนั่นก็คือสมาธิสติและปัญญานะครับ ทีนี้เนี่ยปุ๋ยก็เลยถามต่อนะฮะว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องทำขนาดนั้นในเมื่อเราอาจจะเขียนไปไม่ต้องมีสมาธิสติหรือปัญญาก็ได้ก็เขียนไปเถอะมันก็เสร็จออกมาเหมือนกันแหละงานเขียนพี่ยอดบอกว่าไม่ได้นะครับคุณยายบอกว่าไม่ได้นะฮะ ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่า ตัวละครในนิยายของเราเนี่ยก็คือหนึ่งชีวิตนะครับ เราไม่ได้มองเขาเป็นแค่ตัวอักษร บนกระดาษ แต่ว่าเวลาที่เราจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องสร้างชีวิตจิตใจขึ้นมานะครับ และเมื่อเราสร้างชีวิตจิตใจแล้วเนี่ยในการลิขิตลงไป มันคือการลิขิตชะตากรรมของตัวละครลงไปนะครับ เราเป็นเหมือนพระเจ้าที่กำลังเขียนเรื่องราวชีวิตของกลุ่มคน หรือเรื่องราวชีวิตของตัวละครอยู่นะครับ และเมื่อเขียนลงไปแล้ว เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นไปแล้ว เรากลับไปลบได้ไหมฮะ เรากลับไปลบเรื่องราวของเมื่อวานได้ไหมครับว่าเมื่อวานนี้ฉันไม่กินหมูกรอบหรอกเพราะฉันลีนหุ่นอยู่ ฉันอยากจะผอม มันทำไม่ได้ นะครับ สิ่งที่ทำได้คือบรรทัดต่อไปหรือนาทีต่อไปนะฮะ สิ่งที่ทำได้คือปัจจุบันขณะนะครับ ซึ่ง ถ้าเราเป็นคนเป็นตัวเราเนี่ยแหละ เรากลับไปแก้เมื่อวานไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะทำนาทีนี้ได้นะครับ แล้วนาทีนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อนาทีหน้านะครับ สิ่งที่เราทำวันนี้มันก็ส่งผลต่อวันพรุ่งนี้นะครับ แน่นอนว่าทุกคนกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ ตัวละครที่มีชีวิตจิตใจซึ่งเราสร้างขึ้นมาแล้วก็เช่นกันนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเขียนไปแล้วแล้วก็อยากจะกลับไปแก้มันแก้ไขไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาใช้สมาธิสติปัญญานะครับ ในการลิขิตชีวิตของตัวละคร นั่นคือสิ่งที่ผมได้รับนะครับ จาก การลงไปรีเสิร์ชทำข้อมูลในเรื่องของนักภัทรเป็นซีรีส์ที่ผมกำลังพัฒนาอยู่นะฮะ และผมมองว่าไอ้มุมมองนี้เนี่ยวิธีคิดเหล่านี้เนี่ยที่ผมได้มานะครับ จากวันนั้นผมก็ใช้ในการทำงานมาตลอดนะครับ แล้วผมก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสมบัติที่ผมไม่ควรจะเก็บไว้คนเดียวนะครับ ผู้คนที่สนใจ ผู้คนที่คิดว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ ผู้คนที่สามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้นะครับ ก็ควรได้รับสิ่งนี้เช่นกันนะครับ และก็สามารถนำสิ่งนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเขียน หรือในด้านของการใช้ชีวิตต่างๆนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนสามารถนำสิ่งนี้ไปใช้ประโยชน์ ไปพัฒนาการเขียนของทุกคนได้นะครับ แล้วก็ ยังไงฝากติดตามรายการเขียนให้เป็นบทด้วยนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ถ้าสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตการเขียนของคุณนะครับก็แชร์ให้เพื่อนเข้ามาดูนะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้ ไปด้วยเช่นกันนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรายการเขียนให้เป็นบทมานะครับคุณสนใจทางด้านการเขียนก็ขอเชิญเข้ามาในกลุ่มเขียนให้เป็นบทของเรานะครับเป็นกลุ่มที่เราจะช่วยกันเขียนบทเป็นกลุ่มที่เราจะช่วยกันพัฒนา เรื่องราวต่างๆนานาถ้ามีความรู้มีความสนใจอยากรู้เรื่องไหนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนบทก็เข้ามาถามปุ๋ยในกลุ่มได้นะครับแล้วก็มีเรื่องราวข่าวสารที่อยากจะแชร์กันนะครับก็เข้ามาในกลุ่มได้เช่นกันนะครับเป็นกลุ่ม Open นะฮะ โดยมีเป้าหมายว่าเราอยากจะสร้างคอนเทนต์ที่ดีให้กับประเทศนะครับแล้วก็เราอยากจะจับมือกันทำให้คอนเทนต์ทุกคนในกลุ่มหรือนอกกลุ่มก็ตามดีขึ้นต่อไปนะครับก็ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ